เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าจากทำจากจากเฮ็ดกำแพง ตอนนี้คือเริ่มถมดินแล้วจ้าถมดิน เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะได้ชมไปนำกัน ม่วนๆไอ้ <laughs> เอาเพลงใส่แล้วติดลิขสิทธิ์ก็ต้องมานั่นใหม่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเลยบ่มีเสียงเพลงเนาะ เบิ่งไปนำกันแบบภาพนี้แหละจ้ะม่วนๆนำกันเบิ่งๆนำกัน <laughs> เบิ่งภาพเอาเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าสิให้ฟังเพลงม่วนๆ เอาเพลงหยังเข้ามาก็ติดลิขสิทธิ์แหมพี่น้องพี่น้องเอาล่ะเนาะจ้าเนาะ ฟังเสียงพี่นางคือพี่น้องพี่นางเฮาจ้ะพี่นางเฮา
แปดตัก
บอกว่านี่ <laughs> ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยโอ้ยว่าได้กิน ใส่ละ
<laughs>
อุ้ย
นายหน้า
น้องหมา อาฟังบ่นี่
ก็สิส่งมาให้เพิ่นก็ถ่ายวิดีโอ
บอกว่า คันอื่นบ่ฮอดแปดอันนี้อันนี้ บักนกมันว่าแปดตักแม่โคแหม เพิ่นถามพี่นางว่าใส่เต็มบ่พี่นางแปดตักแม่โค
เออมันก็เต็มรถนั่นแหละ
เออคันอื่นเขาบ่ฮอดปานนี้ แต่ของแต่ของ ไอ้กินบักนกบอกว่า
อันนี้อันพี่น้องกันเด้อจ้าเด้อเพิ่นอัน
นี่ไหม อันพี่นางเขียนหนึ่งของอา
ขนดินให้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็
อันแยกดินดีกว่า อันนี้กินได้สำอื่นเขาไปลง
อัน รับจ้างเขาแหละจ้าแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เราพิเศษเนาะจ้าเนาะ
พี่นางก็เขียนว่า แม่ของน้องกินแยกดินเด้อแยกตัวมีพี่นางเขียน
เอาเบิ่งนำกันจ้าเบิ่งนำกัน
อากิน มีลำวงหนึ่ง สอง โอ้ยดินน้ำ
พี่น้องเบิ่งกำแพงเราเด้อจ้าสูงขนาดใด <laughs> เรามาเบิ่งท้ายคลิปเด้อพี่น้องจ้าว่ามันจะเหลือขนาดใด <laughs> เฮาเฮาเบิ่งเฮายังก็ตกใจนำเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งไปนำกัน
ไปพงไป หดผัก ไปไก่แซม
ถ้าบ่เอาใส่สิพังนี่มาเบิ่งปูบอกว่าต้องใส่ นี่มาเบิ่ง เอาคนดันนี่
จ้าพี่น้องเต็มแล้วเต็มแล้วพี่น้องจ้าเห็นบ่เห็นบ่จ้า เหลือไอ้กำแพงเหลืออยู่สองก้อนอิฐกลัวๆพี่น้องจ้า <laughs> เออแต่ หลายคักเพื่อนๆนะถมดิน สูงกว่าถนนหน่อยนึงจ้ะ อันหน้าถนนเด้อจ้ะตรงนี้หน้าถนนจ้ะหน้าถนน พูนเหลียวเห็นกันบ้านหลังบ้านน้องเห็นแต่หลังคาพี่น้องจ้าเพราะว่าเราปลูกก่อนเนาะเพราะว่าเราบ่ได้กะเบิ่งว่ามัน ตอนที่เราเฮ็ดเขายังบ่ทันมาเฮ็ดถนนจ้ะพี่น้องเพราะว่า พอดีเขามาเฮ็ดถนนดำเนาะจ้ะเนาะ ถนนที่อันไป ไปสนามบินสตึกน่ะเพื่อนๆนั่นแหละเพิ่นมาตัดผ่านในหมู่บ้านเราเนาะมันก็เลยเป็น ถนนสูงน่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนมันบ่ได้สูงแบบนี้เพื่อนๆจ๋านั่นแหละถ้าเฮ็ดถ้าเขามาตัดถนนก่อนก็สิ ก็สิดีเนาะจ้ะเนาะถ้าเขามาตัดทีหลังเรามันก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆเรามาแก้ทีหลังมันก็สิ คนที่เฮ็ดก่อนบ้านก่อนก็สิต่ำเนาะจ้ะ เต็มแล้วเพื่อนๆนี่แหละสูงบ่พี่น้อง <laughs> โอ้คักขนาดพี่น้องจ๋ามิด มิดซีรีเลยอันกำแพงเฮาอะ อยากกลับบ้านอยากไปเห็น อันมองมองถนนตรงนี้นะเพื่อนๆที่สิเข้าบ้านน้องนี่เนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบ คล้ายๆสะพานลอยไหมจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คือคือเป็นแบบนี้ก่อนเนาะบ่ฮู้คือกันว่าน้ำมันสิท่วมไปฮอดเขาบ่ ย้านอยู่เพื่อนๆจ้ะย้านน้ำท่วมอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อเพื่อนๆเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของเฮาเนาะจ้ะเนาะเฮาสิมาอัปเดตเรื่อยๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ อ่าก็รอเก็บตังค์พุ่นละจ้ะจังสิได้ปลูกบ้านเนาะเฮ็ดงานเก็บตังค์จ้า พ้อกันเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ นำแน่เด้อจ้ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ต่ออีกนิดหน่อยนะจ้าเพื่อนๆจ้าใจอะอยากได้บ้านคือน้องอุ๋งอิ๋งนะจ้าเนาะแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวรอรองบประมาณก่อนเด้อจ้า ว่าสิเก็บเงินได้คือเพิ่นบ่เนาะจ้าเนาะว่าสิได้บ้านหลังคือน้องอุ๋งอุ๋งอิ๋งบ่ เห็นแล้วอยากได้อยากได้บ้านหลังนั้นแต่ว่าเนื้อที่ของเราบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่จ้าเนาะ ก็ นั่นแหละ รอรอเก็บตังค์เนาะพี่น้อง <laughs> ใจเราอยากได้แต่เราบ่มี ทุนทรัพย์เราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็จั่งซั้นละจะพยายามเก็บตังค์เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งว่าสิได้หลังขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นไปนำกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อรอลุ้นไปนำกันจ้ะเพื่อนๆจะอัปเดตเรื่อยๆเลยจ้ะ ก่อนที่เราสิเฮ็ดหรือว่าก่อนที่ ก่อนหน้าที่เราสิปลูกเราสิเก็บได้เงินบ้านหลังขนาดไหนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> รอเบิ่งไปนำกันเพื่อนๆอัน สองสาม ปีพุ่นล่ะเนาะ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนทำงานเก็บตังค์ถ้าโชคดีก็ได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ได้รางวัลที่หนึ่งก็สิโปะเลยเนาะจ้าได้งามบ้านงามๆเนาะจ้า ขอบคุณจ้าที่เขามารับชม พ้อกันเด้อพี่น้องถ้า รางวัลที่หนึ่งมาเร็วก็สิได้เห็นเร็วเนาะจ้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ